เป็นยังไงบ้าง ขับรถ
ก็ตื่นเต้น กลัวแล้วก็แล้วก็กลัวรถเขาพังด้วย
แล้ว แล้วขับแล้วขับง่ายไหมล่ะ
เกียร์เกียร์ออโต้ยังง่ายกว่าง่ายกว่าเกียร์กระปุกเกียร์กระปุกฮะยากมาก
เกียร์ออโต้ขับง่ายกว่าเหรอ
ง่ายกว่า
แล้วพี่พี่เขาสอนมันเขาว่าไงบ้าง
เขาก็สอนตามที่เขาสอนแหละ
เหรอ โอ้โห อะไรกล้องเขาเรียกเขาเรียกอะไรพาราพารามิเตอร์ป่ะกล้อง ดูครับดูพารามิเตอร์ครับสนามอบจ สนามอบจครับโอ้โหโอ้พารามิเตอร์ ดูเขาเขาขี่พารามิเตอร์ดูดิกล้องดู โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฟิร์น เฟิร์นโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เอาครับทุกคนครับบรรยากาศยามเย็นครับที่ลานอบจ โอ้โห ทีมล่มบินนะฮะเอาลูกชายผมตอนนี้ ให้พี่วัดขับรถให้ฮะตอนนี้ฮะ เอาเลยครับเอาแล้วครับเข้ากล้องตอนนี้ฮะ มีคนหัดหัดให้ขับแล้วฮะ พอดีพี่ เขาเอารถออโต้ให้ขับนะฮะ รถผมไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่า อ่ะลองดูครับให้พี่เขาสอนดีกว่าให้พ่อสอน <laughs> เพราะว่ารถเกียร์ธรรมดาค่อนข้างจะจะจะขับยากนะครับ อันนี้ของเขาของพี่เขาเป็นเกียร์ออโต้นะ ตอนนี้เขากล้องอยู่บนแท็กซี่นะฮะ โอ้ลานอบจครับ โอ้โห โอ้ อะไรนี่ เฮลิคอปเตอร์ บังคับวิทยุ โอ้โหโอ้โห เอาด้านนี้ก็จะมี พารามิเตอร์นะฮะ โอ้โหครับมาวันนี้ นะครับมา วันหยุดด้วยนะครับวันนี้เห็นพี่ๆเขามา เอาพารามิเตอร์ขึ้นนะฮะดู เขาจะขับยังไง โอ้โหเครื่องบินบังคับวิทยุก็มี เอาทุกคนครับวันนี้ลานอบจ วันนี้ตั้งใจจะพาลูกชายมาหัดขับรถนะครับแต่พอดีรถผมสตาร์ทไม่ติดนะ น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่ไฟกระชากนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาตอนนี้ พอดีเจอพี่ที่อยู่ที่นี่นะแกรถแกเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ให้ให้พี่เขาสอนเบื้องต้นอยู่ นี่ฮะ แล้วก็ กิจกรรมวันนี้นะครับเรามาดูพี่เขาจะปล่อยพารามิเตอร์นะครับขึ้นนะ เอาลานอบจปทุมธานีครับเวลานี้ บรรยากาศยามเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยลูกชายผมขับแท็กอ่านี่ฮะกำลังหัดขับพี่แท็กซี่เขาสอนให้นะฮะ โอ้โห โอ้ เอา เกียร์ออโต้ได้จะขับง่ายกว่า เอามาดูพี่เขา กำลังจะขับพารามิเตอร์นะฮะ โอ้วันนี้ บรรยากาศ รอบที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ รอบที่อันนี้ขึ้นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สามครับ
รอบที่สามแล้ว มามาทุกวันเหรอฮะมามามาเมื่อมาเฉพาะวันหยุด
มาเฉพาะวันอาทิตย์
มาเฉพาะวันอาทิตย์
ใช่มาฝึก
อ๋อมาฝึก อ๋อ แล้วเขามีแข่งขันที่ไหนไหมฮะหรือว่าฝึกเพื่อไปแข่งขันหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ผมผมยังฝึกฝึกยังไม่ได้บินจริง
อ๋อ
ผมยังเขาเรียกว่า ยังฝึกตั้งร่มอยู่
อ๋อ เนี่ยมาเฉพาะวันอาทิตย์มาฝึกตั้งร่มนะครับ นะครับ ตอนนี้ของพี่ฝึกมานานหรือยังฮะ
ฮะ
ฝึกมานานหรือยัง
ฝึกมานานยังฝึกมาปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
ยังไม่ได้บินจริง
อ๋อ โอ้แล้ว ขึ้นไปเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกขอถามหน่อยนะครับพี่ เป็นยังไงบ้าง
ก็ ผมผมขึ้นสองที่นั่งแต่ผมยังไม่ได้ขึ้นบินจริงไงต้องต้องต้องพวกนู้นนะเขาบินจริงกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่ผมแค่ผมแค่ยังฝึกอยู่
ก็ยังฝึกอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่ก็คือบินอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดเลยอ่ะเยี่ยมมากเลย
ฝึกพื้นราบอยู่
ฮะ อ๋อนี่ครับพี่เขากำลังประกอบดูดูพี่เขาขึ้นนะ อ๋อยังไม่บินจริงใช่ไหมคือคือพื้นราบใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เขาเรียกยังฝึกตั้งร่มอยู่
อ๋อเรียกว่าฝึกตั้งร่ม
ใช่ครับ
อืม นี่ฮะ สุดยอดเลย นะเอาวันนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสครับทุกคนครับเห็นพี่เขา เพราะว่าปกติทุกวันอาทิตย์นะแถวบ้านผมอยู่ทัศนีใกล้ๆนี่ฮะ เห็นเห็นเครื่องร่อนบินไปบินมาทุกวันหยุดอ๋ออันนี้พี่เขาฝึกตั้งร่มนะ เนี่ยฮะเอาลูกชายก็พี่เขาขับแท็กอ่าพี่เขาอ่า เอาเกียร์ออโต้นะ อันนี้ให้นะฮะสอนให้โอ้สุดยอดแล้ว ผมจะขอบคุณพี่เขายังไงอ่ะ อ๋อตั้งร่มตั้งร่มอ๋อ นี่ฮะ ปื๊ดอ๋อ อ่ะนี่ครับพารามิเตอร์ฮะ วันนี้พาลูกชายมาหัดขับรถนะฮะ อ่ะได้มาเห็นเนาะก็เลยมาถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่ให้ท่านผู้ชมดู เอา ลานอบจครับ อ๋อ อ๋อ นี่คือตั้งร่ม ลมกำลังลมกำลังแรงพอดีลมพัดมาทางโน้นนะฮะ อ่ะพี่เขาเคยบินแค่สองคนแต่นี่กำลังฝึกตั้งร่มนะยังไม่ได้บินจริง ชมรมพารามิเตอร์นะฮะปทุมธานี โอ้โห อ๋อนี่ฝึกตั้งร่ม ดีฮะ แต่ยังไม่ขึ้นบินฮะแต่เมื่อเมื่อกี้เราเห็นตอนต้นคลิปเนาะ ก็จะเห็นบินเหินอยู่แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นพี่เขาจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดเนาะช่วงเย็นๆ อ๋อ อ๋อ สตาร์ทอย่างนี้ อ๋อสตาร์ทอย่างนี้ นะ อ๋อ แล้วก็นั่งนะฮะ เอา นี่ครับพารามิเตอร์ครับ นักเหินเวหา โอ้โหนะครับ ยอมรับว่าใจจริงๆนะคนที่ขับอย่างเงี้ยนะเป็นผมผมไม่กล้านะเพราะว่า ดีฮะ คืออุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยมีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้ฮะ ลูกชายก็ไปขับรถอยู่นะพี่แท็กซี่เขาเขาเขาสอนให้ อ๋อ อันนี้เป็นตัวชักเกยอร์ กำลังฝึกนะครับ เอาละครับ เอาละครับ บินได้ไหมฮะ เอา บินได้ไหมฮะ โอ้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  โอ้ โอ้
ครับครับ
นี่ฮะก็จะมีวิทยุข้างล่างเนาะ อันนี้เป็นการฝึกนะครับทุกคนครับพี่เขาปกติจะขึ้นสองเนาะวันนี้มาลองฝึกนะครับการตั้งร่มนะ อ่ะเพิ่งมาเห็นครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ อ๋อลมมันจะมี เป็นสองชั้น ลูกชายผมก็ขับรถอยู่นะครับนู่นนะ พี่แท็กซี่เขาสอนให้นะฮะมาเจอโดยบังเอิญเอ้า ขอบคุณพี่แท็กซี่มากเลย
ลมเปลี่ยนเมื่อกี้มันอย่างนี้
ยังไงเกียร์ออโต้มันน่าจะขับง่ายกว่า
ผมว่ารอบรอบมันสูงไง มันผมยังไม่ไอ้นี่เลยรถรถมันจะไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลดรอบมันก่อน รอบมัน
อ่ะมาดู การซ้อมพารามิเตอร์ของพี่เขานะเป็นยังไงบ้าง
ระวังรถเก๋งอันนี้ด้วยนะหัดขับอยู่นะ เอาแขนเข้าไปก่อนครับช่วงนั่งเอาแขนล้วงเลย
จะจะขึ้นบินเลยไหมครับพี่หรือว่าจะจะวิ่งเฉยๆวิ่งเฉยๆเนาะ
อ๋อไม่ครับฝึกวิ่งเฉยๆครับ
อืม พี่กำลังฝึกวิ่งฝึก แต่ยังไม่ขึ้นบินนะ เอาละเอาละนะครับครั้งแรกของพี่เขาเหมือนกันฝึกมาปีนึงแล้วเห็นบอก นะ
เดี๋ยวถ้าเกิดผมบอกคีปอะไม่ใช่ว่ากระตุกอย่างนี้นะค่อยๆดึงคีปแล้วก็หยุดไว้แค่นี้ ค่อยๆดึงเฉยๆอ่าแล้วค่อยๆคลายออก ไม่ใช่กระตุกปืดเหมือนยกล้อนะ
อ่ะนี่ฮะพี่เขาสอน นี่ฮะเอาเอาดูฮะ
พร้อม เกียร์ เกียร์
อันนี้ฝึกนะครับยังไม่ขึ้นบินนะครับฝึกฝึกกลางร่มนะครับ
เออล็อกออก
โอ้โอ้
เยี่ยมไฟแตก ไฟแตกแล้วครับ
นี่ฮะกว่าจะบินได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วบินเลยนะต้องต้องมาฝึกกันก่อนนะครับทุกคน นี่ฮะ พี่เขาก็ ปีหนึ่งครับ อ่ะบรรยากาศลานอบจเย็นนี้ครับทุกคน เก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูครับวันนี้พาลูกชายมาหัดขับรถ
ตอนนี้ที่เกิดจากที่คันเร่งไงพี่
สายขาดนะฮะ อ๋อ
โดนโค้ง
อ๋อโดนโค้ง โอ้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  โอ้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  โอ้ ปาด ปาด เฮ้ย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  ลอยไหม ลอยเอาคนไปด้วย ไม่น่าเชื่อป่ะฮะ ร่มขนาดนี้จะยกคนได้นะ ร่มเท่านี้จะยกคนได้นะ อืม อ๋อลูกชายผมก็ยังขัดขับรถอยู่ตอนนี้ฮะพี่ก็สอนให้ตอนนี้โอ้โห โอ้โอ้ เอาเนี่ยครับกว่าจะบินได้นะครับ นะแล้วก็ข้อระวังมันเป็นเส้นเอ็นเป็นเชือกเนาะ ก็พยายามไม่ให้พันกับตัวใบพัดนะครับ นะฮะไม่พันกับตัวใบพัด วันนี้นะก็มีโอกาสเนาะ พาทุกคนมาดูนะ อยู่ใกล้บ้านนี่อยู่ใกล้บ้านผมนี่เองนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามลานอบจ ก็เห็นอยู่ว่าทุกวันอาทิตย์จะเห็นบินกัน ตั้งใจว่าจะมาถ่ายอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็พาลูกชายมาหัดขับรถ ก็เลยได้เห็นเขา มามาเรียนมาดูเนาะ นะครับก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันเอานี่ครับบรรยากาศล่าสุดวันนี้ลานอบจนะครับ ฟบโอ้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 ลมแรง ฟบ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  โอ้โอ้ โอ้ ปาโถขึ้นกลางอย่างนี้เลย ลูกชายผม เอาแล้ว เออ คนอื่นสอนมากจะดีกว่าพ่อสอนผมไม่รู้นะแต่ว่ารถผมคือปกติขัดการขับรถเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะขับยากอยู่แล้วแหละถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะขับง่ายกว่า แค่แตะเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งนะแต่ถ้าเป็นเกียร์ อ่า ธรรมดาเนี่ยนะครับอย่างรถผมเกียร์ธรรมดาเนี่ยมือใหม่ยอมรับเลยว่ายากนะครับ อ่ะมา พาลูกชายมาหัดขับรถแล้วก็พาทุกคนมาดูร่มบินครับวันนี้ที่ลานอบจปทุมธานี ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ